สวัสดีครับรถดั้มซิ่งคนจนครับผม มื้อนี้มาถ่ายให้เบิ่งครับผมรถในบริษัทมีรถอิหยังแหน่ครับผม นี่นะครับอยู่บริษัทที่ผมทำงานครับ มีรถแมคโคร นี่ครับรถตัก เนี่ยครับอยู่ในบริษัทครับ มีแต่รถครับผม ไปเบิ่งกันครับผมมีรถหยังแหน่ครับครับรถปั้นถนนครับ รถปั้นถนนก็มี อันนี้10 ล้อ10 ล้อน้อยครับ รถถังครับผม นี่ครับอยู่โรงงานปุ๋ยที่ผมอยู่ครับ10 ล้อน้อยก็เนี่ยรถนิกรครับของคนไทยครับ อันนี้รถถังเขียวครับ อันนี้รถอันนี้กับคนไทยครับอันนี้คนไทยครับผม540แรงครับรถอันนี้ อันนี้460ครับ เนี่ยครับในบริษัทผม มีแต่รถครับ นี่ก็รถไถครับ อันนี้ยังไม่ทันมีคนขับอยู่ครับผู้ใดสนใจนะครับเด้อ อันนี้รถแทงน้ำครับ รถน้ำรถแก้ปุ๋ยอันนี้ปุ๋ยน้ำครับ โรงงานผมมีแต่รถเหรอครับ นี่ครับรถ เบิ่งเอาครับพี่น้องมีรถอย่างแน่นี่ นี่เราบอกสามเผาหลังเลยครับ อันนี้รถคันนี้ก็ซื้อมาใหม่ นะครับบริษัทผมมีแต่รถ คันนี้ซื้อมาใหม่กันครับผม ครับโรงงานปุ๋ยเนี่ยครับโรงงาน อันนี้คนไทยครับแมคโครล้อคันนี้ครับ คนไทยครับ อันนี้รถ อันนี้โป้ง อันนี้รถโป้งป๋องครับ โป้งป๋องนี่ แมคโครล้อครับ อันนี้รถแทงน้ำ มีหลายครับ รถบริษัทนี้ครับ อันนี้ยังมาบ่หมด มาทันหมดอยู่ครับนี่ ข้างหลัง ข้างหลังโกดังอีกเยอะครับ นี่ครับ อันนี้แมคโครล้อ 210 แรงครับ อันนี้ก็เกาหลีเขาเอิ้นโครงเทนครับ แมคโครใหญ่ อีกคันหนึ่งจอดอยู่ทางในพุ้นครับ อันนี้เอาออกมาข้างนอก อันนี้คนไทยขับครับ อันนี้รถพี่ดอนครับผม รถคันนี้ รถตักครับ รถพี่ดอน คันนี้รถผมครับ นี่ครับ รปภ. ครับ เต็มอยู่ครับ รปภ. ของหน้าโรงงานครับ รปภ. เฝ้าโรงงานครับนี่ อันนี้รถไอ้สิทธิ์ อันนี้รถดำกันครับ รถ 2 ตันครับ รถดำน้อย ก็บ่มีหยังหลายครับ นี่นะโรงงาน อันนี้ทำงานอยู่ในเกาหลีครับ ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมด้วยครับ สวัสดีครับ รถดั้มซิ่งคนจนครับ